สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เรามาถึงในงานแล้วนะคะ คนเยอะมาก พี่มดกำลังทำพิธีมัดมือ ขอแอบถ่ายพี่มดก่อน อยู่นู่น ตากล้องของเรา ต้องถ่ายรูปให้หนูด้วย ใช่ไหมนี่ พี่ๆยูทูบเบอร์ค่ะถ่ายรูปสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่เน นะ ทุกคนตอนนี้เรามาถึงบ้านพี่มดแล้วนะคะ เรามาถึงปุ๊บเราก็กินข้าวก่อน
เดี๋ยวหนู
เพราะว่าตอนนี้เราให้ผู้ใหญ่มัดมือกันก่อนนะมีนาก็กินข้าวใช่ไหมจะกินข้าวหรือจะกินน้ำ
จะกินน้ำค่ะ
อ๋อมีนาไม่ยอมกินข้าวเลยบอกชวนกินข้าวแต่ไม่ยอม
เก็บท้องมากินน้ำอย่างเดียว
น้ำไหม
นี่กับข้าวของเราก็มีหมู แล้วก็หมู แล้วก็หมู แล้วก็หมู
หมูเน้น
หมูเน้นๆแล้วก็หมู พี่เด่น
ๆหมูกินหมู
หมูกินหมูจ้ารอบนี้
วางไว้
เนื้อเน้นๆนะคะ เราเจอพี่ตั้งหลายคนนะใครบ้างนะ พี่คนดังๆทั้งนั้นเลยมีแต่กล้องมาปุ๊บมีแต่กล้องแบบโอ้
ยำ
อลังการงานสร้างที่เราเป็นดาราไอ้ย
มานั่งทางนี้ก็ทางนี้อ่ะ
ไอ้ยะ เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนนะทุกคน
เขาเข้าทางนู้นไหม
คะ เข้าทางนู้นก็ได้แล้วแต่เธอ
ไฟดีจังเลยอะค่ะ
ไปมินา
ไฟนี่มาจากอะไรนะ อภิชาติ
อะไรนะ
อภิชาติ
เอาแล้ว
นี่ไง อ๋อ
แบ่งครึ่งก็ได้ชอบแบ่งไม่ได้
ไม่ โหดจังเลยอะ ตื่นเต้น ร้องไห้ไปต้องมาถ่ายก่อน
เจออย่างนี้เรา ก่อนเลยเปิดซิน้ำมันอะไรกัน
เจอ มาบอกว่าเนี่ย แล้ว ปกติเขาแต่งงานเขาซื้อกันใช่ไหม เพราะว่า กำลังจะอธิษฐานพูดไม่ออกเลยซึ้ง
ทำไมดีใจ
ใช่ดีใจที่แบบว่าได้เห็นแบบพี่มดได้แต่งงานมีผัวเป็นตัวเป็นตนไม่ใช่
เอา
ใจเยอะแบบจอนี่กูหมูเซ็ตหมูเลยนะ ขอให้รักกันนานๆนะคะจนแก่จนเฒ่ามีลูกหลานเต็มเมืองนะคะมีลูกสัก4 5 6 คน7 8 คน9 คน10 คน นี่ถือที่แกเลยนะ ว่าใช่ก็จะไปถามคิมซิมหนออันนี้เซตโดนอย่างเงี้ยมันทำไมจิกเดียวแต่บอก
เพิ่งจะรู้เหมือนกัน
อันมันทำไมอันนั้นมันกินมั่วหรอ
เมื่อกี้แบบเบียนไหนไป
มาเออเหรอซะเลยก็หออยู่ซะด้านหรอ เรากิน น้ำแดง มี อาหาร ใช่หมดเร็วมาก นี่ค่ะทีมงาน ที่นี่ก็ทำงานแบบเป็นแผนกค่ะ มีหมูแล้วก็มีต้มข้างบน มีนาเจ้าสาวคนต่อไปเหรอ มีนาเป็นเจ้าสาวคนต่อไปเหรอ เฮ้ยดอกไม้สวยอ่ะ
ไม่ต้องโยน
ไม่ต้องโยนเหรอ <laughs> ยึดเลย <laughs> เออ
อ้าวใช่เหรอ
เขาบอกว่าพี่ผู้จัดการส่วนตัวเดี๋ยวมีลูกเลย เหงื่อแตก
สวัสดีค่ะนี่
สวัสดีครับ
ไม่ได้เจอพี่แน่นานมากนานจนแบบว่าหนูจำพี่แน่ไม่ได้เลย
ครับ แก่ขึ้น
ไม่คือแบบปกติเห็นผมยาวไงคะแล้วดูผมสั้น
หัวล้านด้วย
โอ้ยแล้วก็
<laughs> เสียงไม่มีด้วย
มาคือเสียงไม่มีเลย แล้วก็อันนี้ลุงเด่นใช่ไหมคะเห็นแต่ในคลิปค่ะนี่
ใช่ครับ ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทักทายหน่อยค่ะ นี
โรงเรียนไหนครับ
สวัสดีครับ
่โห
ผม
ตัวจริง
ยังหล่อตัว
มังซูเปอร์
หล่อมาก
จริงหล่อมากโอ้
โอ้ขอบคุณค
อย่า
โ
รับ
ชมเยอะมาครับผู้
ห
พูด
จัดการ
ถ้าพูดถ้าชมอย่างนี้นะไปเชียงรายจัดซอยจุชุดใหญ่ให้
โอ้โหต้องไปลองแล้วค่ะ
เนี่ย
จริงนะ
จ้ะ
ครับ
หล่อหล่อตัวหล่อมากเลยเออ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ก็
อ๋อนี่เพื่อน
อันนี้ตัวตึง
ผม ตัวตึงตัวตึงครับตัวตึงวัดโป่งการ
ตัวตึง
ตัวตึงวัดโป่งการ
ตัวตึง
คือ ไม่เรียนไปยังไง
นี่แหละ
เอ้ย
โอ้
พอดีทีมงานใหม่ผมครับ
ค่ะ
แปล
จะพาไปด้วยใช่ไหมคะอ๋อ
ครับ ทีมงานใหม่ผม
ให้ พาไปด้วย
เพื่อนพาไปด้วยเพื่อนแน่เสียงเป็นไร
ทีมงานใหม่ลุงเด่นแต่ว่าจะไปอยู่กับป่าแน่ก่อนช่วงนี้เขาจะติดตามป่าแน่
อ๋อ อ๋อค่ะ
ใน อันแน่จะออกซีซั่นใหม่ครับ
ค่ะ
ดิบฝน ชนแก้ว
เด็ดฝนชนแก้ว เริ่มจากที่นี่เลยใช่ไหมคะ
เศร้าแน่เลย
ขอบคุณค่ะพี่ทานข้าวเรียบร้อย
ครับ
เรียบร้อย
นะคะ
ถ้าไปเชียงรายทักหานะครับ
เรียบร้อยค่ะ ได้เลยค่ะได้เลยค่ะไว้เจอกันค่ะ
ครับยินดีครับยินดีต้อนรับ